Gotta say it. She can get a taste.
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้มารับรถใช่ไหมคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะหลังจากรับรถไปแล้วค่ะจะมีทางเจ้าหน้าที่อะค่ะโทรมาสอบถามนะคะหรือว่ามีข้อมูลมาสอบถามว่าประเมินการให้คะแนนของพี่ฉัตรอะค่ะไม่ทราบว่าเต็ม5คะแนนเนี่ยค่ะคุณลูกค้าพึงพอใจให้5คะแนนเต็มเลยไหมคะ
อ๋อครับสำหรับฉัตรนะครับก็ให้คะแนนความพึงพอใจอยู่ที่5พึงพอใจมาก
ค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่ามีคนรู้จักหรือเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะยินดีจะแนะนำบอกต่อไหมคะ
อ๋อแนะนำบอกต่อแน่นอนครับสำหรับรถ Honda
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงิน Obsidian นะคะ
สีน้ำเงินอ๋อ สวยมากเลยแล้วก็ ทำไมถึงมาซื้อที่นี่ครับ
คือมีคนแนะนำว่าเซลล์ที่เนี่ยดูแลดีก็เลย
อ๋อ
จริงๆไม่ได้ดูรถที่นี่ด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าเออเซลล์ดูแลดีซึ่งก็พอติดต่อแล้วก็ดูแลดีจริงๆสมกับที่เขาโฆษณา
ครับ
รัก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 ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ไม่ใช่ร้อนแรงแต่แสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใจใครมองหา รักกันทำไม